โมเดลขนาดเท่าเหรียญห้าอาจไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ตัวนี้แปลงร่างได้ Optimus Prime ทุกตัวตรงนี้ก็แปลงร่างเป็นรถได้เหมือนกัน แต่ด้วยขนาดตัวผมไม่สามารถพาโมเดลพวกนี้ไปกับผมได้ทุกที่ยกเว้นตัวนี้ นี่คือ Galaxy Toys Mini ศูนย์หนึ่ง Optimus Prime ที่ไม่ได้สวยที่สุดไม่ได้ดีที่สุด แต่เป็นตัวที่เล็กที่สุดที่ผมมี ด้วยขนาดตัวแค่เจ็ดเซนติเมตรผมสามารถพามันไปดูหนัง กินข้าว เข้าห้องน้ำ ทำงาน ไปเที่ยว ทะเล ภูเขา น้ำตก คาเฟ่ แล้วก็ที่อื่นๆ สัดส่วนรูปร่างถ้าเทียบกับโมเดลแปลงร่างตัวอื่นแล้ว ตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีมากๆ ถ้าถามว่าโมเดลแปลงร่างที่ตัวเท่านี้ หรือว่าตัวเล็กกว่านี้มันมีไหม แน่นอนว่ามี แต่ด้วยเรื่องสัดส่วนรูปร่างที่ตัวนี้ทำมาได้ดีที่สุดในรุ่น ผมถึงได้เลือกมันมา ผมอยากให้คุณเห็นกล่องมันจริงๆ แม้แต่ขนาดกล่องก็เล็กตามไปด้วย ลายกล่องยังกับของเล่นยุค เก้าสิบ ทั้งที่มันเพิ่งทำออกมาขายปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เอง แถมในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรมาให้เลยนอกจากตัวโมเดล แล้วก็ Energon X กับ Ion Blaster สรุปสั้นๆเลย ไอ้จิ๋วตัวนี้พกพาสะดวกไปได้ทุกที่ แล้วก็แปลงร่างได้ สุดท้ายแม้มันจะเป็นโมเดลที่มีข้อดีคือขนาดรถที่เล็กเท่าเหรียญห้า แต่ว่าราคามันแพงกว่า ห้าร้อย
Huh?